เอากินกินกิน ก็เป็นงัวสบายของน้ำมึงนี่แล้วคนให้กิน กินลงไป
ห้าขวบมึงเอ้ยตายซ้ำ บักกากมึงเอ้ยปานนั้นบอกว่าเก่ง เล่นพ่อกำกานี่
มึงจมหยังบักฝรั่ง
จมตัวมึงเบิ่งดูมีแต่คนกากๆเสื้อกูมาเล่นแรงแรงกูตก
เฮ้ย มึงได้รู้ทำไมบักฝรั่ง
เออพ่อกูส่งโทรศัพท์มาแต่เมืองนอกพุ่นเว้ย
โทรศัพท์ไหมวะดิ เรียนน้ำดู
บ่ได้เว้ย กูไปปราบคนเด็กกระโปรงก่อน
อุ้ยบักกระโปงนี่ เฮ้ยกูน้ำดู
เอ้ากูก็หลุดว่ะ แรงกูตกใส่แท้กู
เฮ้ยโทรศัพท์แรกไปดิ
มึงเบิ่งดูอยู่ซื่อๆก็แหลกว่ะ มึงสอนให้กูเป็นบ่
เฮ้ยภาษาสำนีนึงนี่กูเฮ็ดได้
นี่มึงเฮ็ดให้กูดูมึงเฮ็ดเป็นนั่นกูยันแรงกูตก
อู้ยกระจอกภาษาสำนีนี่กูได้ยินเขาว่า มันต้องล้างเครื่อง
อู้ถึงก็ต้องล้างเครื่องเลยบอกเพื่อน
เอ้ยเดี๋ยว มึงรอกูแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวกูจัดการให้
เออกูสิท่าเบิ่ง โอ้ยเป็นก้าวบ่น้อเพราะเลมเลนี่
มึงเสือกูโลดมึงไว้ใจกู คันมึงไว้ใจกูมึงจะไว้ใจไผ
จัดไปเพื่อน
ได้เลย เขาต้องล้างเครื่อง
ว้าย ล้างเครื่อง
เออนี่แหละ ถูกต้องแล้ว
เฮ้ย
มันจะสะอาดหมดจดเหมือนใหม่
ว้ายโทรศัพท์กู